วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวในคดีน้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดทางผบตรนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องน้องชมพู่นะครับว่า สัปดาห์นี้นะครับต้องรอชุดสืบสวนสอบสวนสรุปผลเรื่องของการแปลผลของเครื่องจับเท็จว่าเป็นอย่างไร เพราะยังอยู่ระหว่างการทำงาน ส่วนตัวนะครับยังมองว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่สามารถออกหมายจับใครได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอฟังผลจากชุดสืบทำงานก่อนเพราะเป็นเอกสิทธิ์ของเขาที่จะหาข้อมูลมารายงาน โดยขณะนี้นะครับยืนยันว่าคดีนี้เนี่ยคืบหน้าไปกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อยากฝากไปถึงคนร้ายนะครับว่าบาปกรรมมีจริงหนีไม่ได้ ถ้าพร้อมอย่างไรก็ให้มาจับเข่าคุยกันดีกว่า อย่าหนีให้เหนื่อย ซึ่งผบตรท่านก็กล่าวเอาไว้นะครับว่า ซึ่งก็ต้องรอกันต่อไป ซึ่งอย่างที่เคยบอกนะครับว่าคดีนี้ไม่ง่ายเพราะพยานหลักฐานเนี่ยน้อยมาก ซึ่งถ้าไม่มั่นใจจริงๆนะครับตำรวจไม่กล้าออกหมายจับใครแน่ๆ เพราะถ้าพลาดก็นั่นหมายถึงว่า ตัวคนร้ายเนี่ยอาจจะหลุดในคดีในชั้นศาลก็เป็นไปได้ ฉะนั้นก็ต้องรอบคอบอย่างมากๆ และก็มีความเคลื่อนไหวจากคุณอัจฉริยะนะครับว่าวันนี้จะไปแจ้งความลุงพล ที่ปทสนะครับหรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นความผิดตามกฎหมายมาตรา สิบสี่ นะครับพรบป่าสงวนแห่งชาติกรณีเรื่องของการสร้างพญานาค ซึ่งก็ต้องทำให้ลุงพลนะครับต้องรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับคุณอัจฉริยะเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่ากัดไม่ปล่อยกันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ก็ต้องขอให้ลุงพลนะครับไปทำเอกสารต่างๆให้ถูกต้องก็แล้วกัน และก็เชื่อว่านะครับ เอฟ ซี ที่เขาร่วมบุญกันมาคงไม่ยอมและไม่สบายใจเรื่องนี้แน่ๆ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ